สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นมาสำหรับดาวอาทิตย์ย้ายราศี ซึ่งวันที่ สิบหก ธันวาคมเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีพิจิกมาที่ราศีธนู อยู่จนถึงที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวราศีธาตุลมทั้งหมด ซึ่งจะมีตุล กุม แล้วก็มิถุน แล้วก็นะก็ทำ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 สแตมป์ไว้ให้นะคะว่าแต่ละราศีเนี่ยอยู่ช่วงเวลาไหนไปเปิด เข้าไปฟังได้ ไปกดตรงที่เขียนว่าเพิ่มเติมค่ะ จะได้เห็นว่า แต่ละราศีเนี่ยอยู่เวลาช่วงไหนนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายแล้วเนี่ย จะมีผลอย่างไรบ้าง เราก็มาดูกัน วันที่ สิบหก ธันวาคมเนี่ย ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศี พิจิกมาที่ราศี ธนูของคุณ อยู่จนถึงที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ทีนี้ดาวอาทิตย์ของชาวราศีตุลเป็นเรื่องอะไร ดาวอาทิตย์ของชาวราศีตุลเป็นเรื่องของราภะ ดาวเจริญราภะมาอยู่ในสหชาเนี่ย ตัวคุณเนี่ย สามารถที่จะไปแนะนำอะไรให้เพื่อนฝูงคุณเอง หรือคนรอบตัว หรือการ connection ต่างๆเนี่ย แล้วจะเกิดประโยชน์ผลดีกับตัวคุณ รวมถึง คนที่ทำสื่อออนไลน์เนี่ย ช่วงนี้คุณก็จะมีรายได้เข้ามาเกิดขึ้น แล้วก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการติดต่อประสานงานประสานงาน คือถ้าเรามองแล้วว่าถ้าสมมติคุณมีคู่แข่งขันในเรื่องของการ อ่า อย่างคนที่เป็นเซลล์มีเรื่อง การติดต่อเรื่องของลูกค้าเนี่ย กับอีกบริษัทหนึ่งอะ เซลล์อีกบริษัทหนึ่งนะคะ ผลปรากฏว่าลูกค้านั่นน่ะเขาอาจจะเลือกคุณก็ได้ ไม่เลือกเซลล์อีกบริษัทหนึ่งก็ได้ แต่ทีเนี้ยความโดดเด่นของคนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าอะไร เราต้องดูพื้นชะตาเดิมของคุณเนี่ย ดาวที่คุณโดดเด่นไหม คุณได้ตำแหน่ง อ่า เขาเรียกอะไรนะ ตำแหน่ง เป็นมหาอุดเปล่า สมมุติว่าในพื้นชะตาเดิมคุณ อาทิตย์คุณเป็นมหาอุดปุ๊บ อ่ะ แสดงละ เวลาคุณไปติดต่อประสานงาน ลูกค้าที่ไหนเนี่ย ถ้ามีบริษัทคู่แข่งขัน คุณน่าจะได้งานชิ้นนี้มากกว่าเขาอีก อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างนะ เพราะน้ำไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนน่ะ อาทิตย์เป็นยังไงกันบ้าง หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีไอเดียอะไรแปลกๆเกิดขึ้นก็ได้ ในการที่ ไปพูดในที่ประชุมก็ได้นะคะ หรือไป เสนอแนะให้ประชาชนก็ได้ ทีนี้ถ้าเสนอแนะในเรื่องของประชาชนเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของ คุณมีหน้าที่เป็นนักการเมืองไหม หรือเป็นเอ่ออยู่ในเรื่องของ หน่วยงานภาครัฐหรือเปล่า อันนี้คือต้องดู แต่ละอาชีพด้วยนะคะ ก็ต้องไปปรับใช้กับชีวิตจริงของแต่ละคนนะ จะเกิดไอเดียยังไง ก็ต้องไปดูว่าบางที ประชาชนก็อาจจะมีปัญหาเดือดร้อนเรื่องอะไรเนี่ย คุณอาจจะมีแนวทางแก้ไขให้ประชาชนก็ได้นะคะ สำหรับคุณที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะ อันนี้ก็ต้องดูนะคะ ว่าเราไปเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีโชคลาภจากการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง การเข้าหาสังคม อาจจะเป็นลักษณะว่าเราอาจจะได้พบมิตร จากที่เราเดินทางไปพบปะสังคมเข้าสังคมต่างๆก็ได้ แต่ทีนี้ขอติดไว้นิดนึงว่าเพราะว่าสังคมสมัยนี้กับสังคมสมัยก่อนเนี่ยมันต่างกัน เพราะเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันเยอะ คุณเองก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีว่าที่คุณ ติดต่อไปเข้าสาเรียกไปเข้าสังคมอะไร มีการพบปะสังสรรค์อะไรเนี่ยเช็คกันให้ดีนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยก็มาในรูป แบบนี้เหมือนกัน ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะได้รู้จักเพื่อนในสื่อออนไลน์ก็ได้นะ อ่ะทีนี้ เราก็มองว่า บางคนเนี่ย อาจจะเดินทางมีการเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคุณไปเสี่ยงก็คุณไปซื้อแค่ไปเสี่ยงโชคคุณอาจจะมีโอกได้โชคจากการเสี่ยงโชคได้นะที่น้าบอกว่าได้โชคจากการเสี่ยงโชคว่าหรือไม่ คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณมีดาวเกตกุมลัคนาคุณเอง มันก็เป็นจุดหนึ่งว่าดาวเกตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะได้จากการเสี่ยงโชคได้แต่ทีนี้ถ้าได้ ต้องบอกก่อนว่าคนที่จะได้เนี่ย คือคนที่ทำบุญมาดี และเป็นคนเอ่อเรียกว่า ทำบุญเนี่ยเป็นรูปแบบไหนก็ได้อาจจะเอ่อช่วยเหลือคนอื่นคนที่ด้อยมาก่อนหรือทำบุญตามวัดตามวาต่างๆเนี่ยไว้มาก พอมาถึงจุดเนี้ย อาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค แต่นี้จะได้มากน้อยเนี่ยมันก็ แบบที่บอกก็คือต้องดูที่พื้นชะตาเดิมแต่ละคนว่าดาวที่คุณเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ ตรงเนี้ยดาวเกต คุณเองก็ต้องมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งที่คุณขอหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูเขาเรียกจากชีวิตจริงของแต่ละคนนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า แต่ละคนมีการเดินทางไหมหรือบางคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จาก การเสี่ยงโชคบางทีได้จากการที่คุณไปติดต่องานติดต่อลูกค้าก็ได้ มันก็เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ย ถ้าคุณเป็นงานบริการเนี่ย ก็อาจจะมีเนี่ยโชคลาภคุณอาจจะได้จากลูกค้าก็ได้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะหรือลักษณะเหมือน ลูกค้าแบบปากต่อปากก็ได้นะคะอันนี้คือต้องไปดูกับชีวิตจริงของแต่ละคนด้วยนะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวราศีต่อไปก็คือเป็นของชาวราศีกุมนะคะ อ่ะทีนี้ที่เราชาวราศีกุมกันบ้างชาวราศีกุมเนี่ยวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีพิจิกมาที่ราศีธนู จะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอาทิตย์ของชาวราศีกุมเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ อยู่ในเรือนราพะ ปัตตนิอยู่ในเรือนราพะเนี่ย ต้องบอกว่า คู่ครองคุณน่ะจะทำให้คุณมีความสุขก็ได้ หรือโชคลาภเกิดจากคู่ครองของคุณเอง หรือ เกิดจากหุ้นส่วนก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีหุ้นส่วนนะ หรือการเล่นหุ้น นะก็เลยมองตรงนี้ว่า จะได้เนี่ยคือจะได้ มากน้อยไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะให้คุณเนี่ย อืม ที่ว่า จะให้คุณเนี่ย มากน้อยก็ไม่เหมือนกันที่บอกเพราะอะไร ต้องดูอีกว่าในพื้นชะตาเดิมของคุณเนี่ย ดาวอาทิตย์คุณน่ะ อยู่ในเรือนอะไร สมมุติดาวอาทิตย์คุณเองอยู่ในเรือนมหาอุด และมาอยู่ในเรือนพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นคู่มิตร โชคลาภของคุณเนี่ยที่คู่ครองคุณให้มาเนี่ย จะได้มากได้เป็นก้อนใหญ่ แต่ก้อนใหญ่แล้วได้มาเนี่ย จะถูกจ่ายออกไปทำเรื่องอื่นหรือเปล่า มันก็ต้องดูว่าในดาวอาทิตย์พื้นชะตาเดิมคุณน่ะ เป็นมหาอุดแล้วมหาอุดคุณไปอยู่เรือนอะไรอีก ไปใช้จ่ายในเรื่องของอะไรอีกก็จะมีบอกอีก อีกมุมหนึ่ง เพราะเราไม่รู้ว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ยดาวที่คุณอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง หรือบางคนเนี่ย เอ่อ ตัวคู่ครองคุณเองอ่ะ อาจจะมีความโดดเด่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ อาจจะทำให้เขา อืม ได้โบนัสเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือ ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นก็ได้ กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ก็ว่าไป หรือได้ในเรื่องของ ของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะไปจับได้รางวัลอะไรก็ได้ ทีนี้คือก็ต้องดูว่า ในชีวิตจริงของแต่ละคนน่ะ คู่ครองคุณเนี่ย เขาทำงานไหม เขาอยู่บ้านเฉยๆหรือเปล่า มันก็ต้องแยกออกไปตรงนั้นอีก ก็ถึงบอกว่าแต่ละอย่างอ่ะ ถ้าดูแล้วเนี่ยคุณดูแล้วก็ต้องไป ดูประกอบกับว่า คู่ครองคุณ เขา ทำงานอาชีพอะไร สิ่งที่เขาจะได้มาเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกัน หรือคู่ครองคุณไม่ได้ทำงาน แต่เขาอาจจะมีการค้าขายอะไรอยู่กับบ้านเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นลักษณะว่า มีลูกค้าเข้ามาซื้อของเขาเยอะก็ได้ ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เขาอาจจะให้คุณ แบ่งสรรปันส่วนให้คุณเองก็ได้ อันนี้คือก็ต้องดูของแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ สำหรับชาวราศีกุมนะก็เลยบอกว่า ก็มี มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยว เราต่อไปก็คือเป็น ชาวราศี มิถุนนะคะ อ่า ทีนี้ถ้าของชาวราศีมิถุนกันบ้าง วันที่ สิบหก ธันวาคมเนี่ย ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีพิจิกมาอยู่ที่ราศีธนู อยู่จนถึงที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ทีนี้ ดาวอาทิตย์ของชาวราศีมิถุนน่ะเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ สาชะคุณมาอยู่เรือนปัตตนิ เราก็มองเลยว่าสำหรับคนโสดนะ อ่ะ คนโสด แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เอาคนมีคู่ก่อน คนมีคู่เนี่ย พอดาวอาทิตย์คุณเนี่ย ย้ายมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ จะมีคน อ่า เรียกว่า จะมีเพื่อนฝูง คนรอบตัว สังคมรอบตัวของคุณเองเนี่ย หรือการติดต่อต่างๆเนี่ย เขาจะมีความเกรงใจคู่ครองของคุณ หรือจะมีการพูดถึงเรื่องคู่ครองของคุณในด้านดีหรือด้านไม่ดี ก็ต้องดูที่ดาวที่คุณอะในพื้นชะตาเดิมอะเป็นตำแหน่งอะไร ถ้าเป็นตำแหน่งที่ดี แสดงว่าเขาก็พูดถึงในด้านดีของคู่ครองคุณ อาจจะเป็นคนว่าเป็นคน เอ่อ เป็นคนเก่งนะ ทำงานมีความขยันแข็งแข็งอะไรเงี้ย เออ สามารถแก้ไขปัญหาเขาได้ คือต้องดูของแต่ละคนนะคะ อันนี้ว่าจะพูดยังไงเนาะ แต่ถ้าคนโสดเนี่ย เรามองว่าอย่างนี้ว่า พอดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ย วันที่ สิบหก ธันวาคมอ่ะ คุณจะพบจากการเดินทางติดต่อสื่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือการแนะนำของเพื่อนคุณเอง หรือเพื่อนคุณเนี่ยจะมาขอคุณเป็นแฟนก็ได้ แต่ทีนี้เราก็ลองดูหลักของความเป็นจริงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนยังไง มันก็ต้องมองอีกว่าถ้าเป็นดาวจรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นเกิดขึ้น แต่ทีเนี้ยอาทิตย์ของคุณน่ะ ในอาทิตย์พื้นชะตาเดิมของคุณน่ะเป็นตำแหน่งอะไร และดาวที่คุณไปอยู่ที่เรือนอะไรอีก เพราะว่าบางคนน่ะพอมาตอนเป็นเพื่อนน่ะมันก็ดีไม่เป็นปัญหา แต่พอไปเป็นแฟนกันปุ๊บมันอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันบ้างเกิดขึ้นได้ แต่ทีเนี้ยมันก็มองได้ว่านี่คือแค่ดาวจร เราก็มองว่าอาทิตย์อยู่เรือนพฤหัสบดีเนี่ยนักคิดว่านะ น่าจะมีความ เอ่อ เหมือนเพื่อนช่วยกัน เอ่อ ในการสิ่งดีๆ เอ่อ พาไปเจอสังคมดีๆก็ได้เกิดขึ้น หรือแนะนำทำ หาเรื่องของเอ่อเรื่องเงินทองหรืออะไรต่างๆ เรื่องโชคลาภต่างๆก็ได้ คือก็มองได้หลายมุมเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้ ชาวราศีมิถุนต้องบอกก่อนว่าอาทิตย์ของแต่ละคนเนี่ยในพื้นชะตาเดิมนี่ไม่เหมือนกัน แล้วอยู่เรือนอะไรอีกต้องประกอบอันนั้นอีก แต่อันนี้คือแค่ดาวจร ถ้านะดูว่าดาวจรก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าได้ได้เพื่อน ได้เพื่อนหรือได้คู่ที่ มาช่วยเหลือให้ความจะแนะนำให้เกิดความเจริญก้าวหน้ากับตัวคุณเองก็ได้ หรือถ้าบางคนถ้าเราไม่ได้มองเรื่องความรักแล้วอุ๊ยฉันไม่สนใจแล้วเรื่องความรัก คุณอาจจะเจอหุ้นส่วนนะ อาจจะเป็นคนหุ้นหุ้นทำอะไรกับคุณเองก็ได้ แต่ทุกอย่างอ่ะ ต้องใช้ระยะเวลา เวลาในการศึกษานิสัยใจคอให้ดี คนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้ หรือ มาชวนคุณลงทุนทำอะไร สมมติเพื่อนคุณชวนชวนลงทุนทำธุรกิจอะไรเกิดขึ้น ทีนี้ เพื่อนคุณก็ไปชวนเพื่อนเขามาลงทุนอะไรกันน่ะ น้ามองอย่างนี้อย่างว่า ถ้าเป็นเรื่องการลงทุน คุณต้องเช็คให้ดีๆว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นไหมอ่าเช็คแล้วผลก็ว่ามีจริงจะลงทุนกันใช่ไหม ควรเขียนเป็นเอกสารสัญญานะ ต่อให้คุณรู้จักเพื่อนกันมา ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย เวลางั้นน่ะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อย่างน้อยคุณมีเอกสารสัญญาเอาไว้ยัน ยืนยันกันได้เนี่ย มันจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาภายหลังได้นะคะ อันนี้ต้องดูแต่คนนะ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้สำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ย ก็มีแค่เหมือนกัน ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ในคลิปนี้ อาจจะมีเสียงอะไรบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่า ข้างบ้านก็กำลังมีก่อสร้างอะไรกันขึ้นอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามีการรีโนเวทบ้านเกิดขึ้นไหม มันก็อาจจะสร้างความรำคาญให้กับคุณก็ได้ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบ แต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ